เอ่อ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์นะครับ สำหรับนักเรียนก็ตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> อ่า มะนาวผ่านมาแล้ว <coughs> สีส้มผ่านมาแล้ว ต่อไปก็แอปเปิล เอาละ อันนี้อ่านว่าอะไร อ่า ขา สา ไม่ใช่ สาขา เออ สออาสา คออาขา <coughs> อันนี้อะไรเนาะ เรสเหรอ ไม่ใช่ เพชร สระเอ พอพาน ชอช้าง รอเรือ เพชร อ่า <coughs> อันนี้อะไรเนาะ ดาก <laughs> ไม่ใช่ ดาน อ๋อ ขนาด โอ้ย ขอไข่ นอหนู สระอา ดอเด็ก ขนาด <coughs> อันนี้อะไร ลุงแปบ่ ไม่ใช่ อ๋อ แปรง อ่า ถูกต้อง อันนี้ขอภายหลังนะครับ อันนี้เหมือนกับคำว่าแปลง น่าจะแปลกเนาะ สระแอ ปอปลา ลอลิง กอไก่ แปลก <coughs> ไม่ธรรมดา <laughs> อุ้ย อันนี้คืออะไรเนาะ ลำ อ๋อ ตอนนี้ ตออำตำ บอลอบน ตำบล โอ้ อืม อีหยังเนาะบัดนี้ ละบอบอ อ๋อ ง่ายๆเลยครับ ระบบ นะครับ รออะระบอบอก็บบ ระบบ นะครับ โอ้ย ตัวนี้ จริงๆนะไม่รู้จริงๆนะนี่คำนี้ พูดตามตรงเลย ครอพชรอ ไม่ใช่ คอคอน พรคน ไม่ใช่ พอคอชอ อ่า อ๋อ พัก พอลอลอคอ พัก อันนี้อะไรเนี่ย ละพาเปล่า ไม่ใช่ พระรารา ไม่ใช่ อ๋อ ภาระ พออาภารออาระ นะครับ พออาภารออาระ ภาระ โอ้ อันนี้อะไรเนาะ พอกอาพอไม่ใช่ พอออาพอไม่ใช่ พออากาปอ อืม อา ไม่ใช่ <coughs> อืม ขอคำใบ้หน่อยเด้อ พอผ่านขึ้นก่อน ตายละ ขนาดพอผ่านขึ้นก่อน พออาพา อืม พก อ๋อ พกพา อืม ดูโฆษณา ขอข้ามดีเนาะ เนาะ ของฟรีก็เงี้ย อันนี้อะไร อ๋อ ปลออายอ ปลาย โอ้ อย่างนี้มันพันนะ อะไรน้อยเนาะ อืม หอรออัวงอ หลวง เออ <coughs> อะไรเนี่ย บทนำ อ่า บอทอบท นอำนำ บอกรอ บอกอบอก บอกอรอ บอรอกไม่ใช่ อบรก ไม่ใช่ เอาก้อน อ่า สำหรับคลิปนี้ขอเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าเราจะไปแอปเปิลพร้อมกับ ผลไม้ตัวอื่นต่อ สองปวดพร้อมกันเลย อันนี้ให้พวกเราเนี่ยลองพิมพ์บอกมาสิว่า อันนี้น่าจะพิมพ์ว่าอะไร บรอกเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ขอเพียงแค่นี้ก่อน บอกมาหน่อยนะ ว่ามันเป็นยังไง ว่าคำอะไร